สวัสดีค่ะ คลิปนี้นานามาพาทุกคนฝึกท่าโยคะที่ช่วยลดหน้าท้องแก้ปวดหลังแล้วก็ยังช่วยกระชับขาให้ขาเรียวอีกด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกพร้อมๆกันค่ะ เราเริ่มจากนั่งขัดสมาธิชั้นเดียวแบบนี้เลยนะคะ ยืดขาขวาออกไปด้านหน้าก่อน ขาขวาตรงกับไหล่ขวาพอดี พับขาซ้ายเอาไว้ ฝ่าเท้าชิดต้นขาขวา หายใจเข้ายกสองแขนขึ้นด้านบนค่ะ หายใจออกโน้มตัวด้านหน้า 45 องศา ใครยืดแขนแนวเดียวกับหูไม่ได้ให้ยืดสองแขนไปด้านหน้าระดับหัวไหล่ค่ะ ใครที่ยืดแขนแนวเดียวกับหูได้ให้ยกแขนไว้แนวเดียวกับหู หายใจเข้ายกหลังกลับตรงกลาง หายใจออกโน้มตัวไปด้านหน้า 45 องศา ยืดกระดูกสันหลังออกไปด้านหน้านะคะ กลับตรงกลาง หายใจเข้า หายใจออกเขม่าท้องโน้มตัวด้านหน้า 45 องศา ใครไหวให้ปล่อยมือลงไปดันที่พื้นค่อมขาขวาไว้ ใครไม่ไหวยืดแขนแนวเดียวกับหู ขาขวายืดตึงค่ะ ค้างนิ่งไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่ง ไม่กลั้นลมหายใจนะคะ มือกดพื้นดันตัวกลับขึ้นมานั่ง ใครที่ยกแขนยืดแนวเดียวกับหูให้ปล่อยแขนลงมา ชันเข่าขวาขึ้นมาด้านหน้า พับขาซ้ายไว้ดึงเท้าชิดก้นขวา ใช้มือขวานะคะ ใช้ 3 นิ้วแรกจับที่นิ้วหัวแม่โป้งข้างขวา เอามือซ้ายวางพื้นด้านข้างสะโพกทางด้านซ้าย ใครที่ตึงมากขาตึง ให้เอาผ้าหรือเชือกมาคล้องเท้าขวาแล้วเอามือจับเชือกไว้ค่ะ หายใจเข้ายกขาขวาขึ้นด้านหน้าถีบขาตึงยืดอกไว้ หายใจออกค่อยๆเปิดสะโพกยืดขาออกไปทางด้านขวา บิดกลับด้านหน้า ชันเข่ากลับลงมาที่พื้น ยกขาขวาขึ้นหายใจเข้าไม่กระชากกล้ามเนื้อ หายใจออกเปิดสะโพกไปทางด้านขวาเอาเท่าที่ได้ บิดกลับ ชันเข่าลง ยกขาขึ้นด้านหน้า ถีบขาตึง เปิดสะโพกออกไปทางขวา บิดกลับด้านหน้า ชันเข่าขวากลับลงมาที่พื้น หายใจเข้ายกขาขึ้น ยืดอกไว้หลังตรง หายใจออกเปิดสะโพกไปทางขวา บิดกลับด้านหน้า ชันเข่าลงพื้น อีกรอบนะคะ ยกขาขวาขึ้น เปิดสะโพกไปทางขวา ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น บิดกลับมาด้านหน้าค่ะ เราไม่ชันเข่ากลับนะ หายใจเข้า หายใจออกเขม่าท้องยกขาซ้ายขึ้นด้านหน้า เท่าที่ไหวค่ะ พับขาลง ยกขาซ้ายขึ้น ลง ขึ้น ลง อีก2ครั้งค่ะ ยกขาขึ้น อย่าลืมเอามือซ้ายดันพื้นไว้ ลง ยกขาขึ้น พับเข่ากลับลงมา ชันเข่าขวาลงมาที่พื้น คลายมือออก เอามือขวาออกไปวางพื้นด้านหลังสะโพกทางขวานะคะ ยกแขนซ้ายขึ้น หายใจเข้า หายใจออกบิดตัวมาทางขวา เอาแขนซ้ายมากอดที่หัวเข่ายืดอกขึ้น หันหน้ามองผ่านหัวไหล่ขวาไปด้านหลัง เขม่าท้องไม่กั้นลมนะคะ บิดตัวไปให้หน้าอกหาเข่าสะโพกแนบพื้น ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะ หัวไหล่หลังสะโพกของเราเป็นเส้นตรงนะคะ อย่าเอนตัวไปข้างหลัง หันหน้ากลับ แล้วคลายแขนออกมา พับขาขวาไปด้านหลังค่ะ ขาชิดก้น ดึงหลังเท้าซ้ายขึ้นมาขัดที่ขาหนีบข้างขวา ตรงนี้ใครที่เจ็บหัวเข่าหรือสะโพกตึงนะคะ ให้เอาบล็อกหรือหมอนรองใต้สะโพกกับใต้เข่าซ้ายค่ะ แล้วก็เอาผ้าขนหนูนะคะ สอดเข้าไปที่ใต้ข้อพับขาขวาค่ะ อ้อมแขนซ้ายไปด้านหลังเอาหลังมือคัดเอวไว้นะคะ ใครที่หัวไหล่ยืดหยุ่นดี ค่อยๆขยับมือไปจับที่ปลายเท้าซ้ายค่ะ หรือใครจะเอาเชือกหรือผ้าคล้องเท้าแล้วมือดึงเชือกก็ได้ หายใจเข้ายกแขนขวาชิดหู หายใจออกบิดตัวไปทางด้านซ้าย เอามือขวาจับที่หัวเข่าซ้าย หันหน้ามองผ่านไหล่ซ้ายไปข้างหลังนะคะ เขม่าท้อง หายใจเข้าบิดกลับ ยกแขนขวาขึ้นมาชิดหู หายใจออกโน้มตัวไปด้านหน้า 45 องศาแขนขวาแนวเดียวกับหู ใครไม่ไหวยืดแขนขวาไปด้านหน้าแนวเดียวกับไหล่ กลับตรงกลางแล้วบิดตัวไปทางด้านซ้าย มือขวาจับเข่ามองผ่านไหล่ซ้าย หลังไหล่คอตึง บิดกลับยกแขนขวาขึ้นหายใจเข้า หายใจออกโน้มตัวด้านหน้า 45 องศา ถอยกลับตรงกลาง บิดตัวไปทางด้านซ้าย มือขวาดันเข่ามองผ่านไหล่ซ้าย หายใจเข้าบิดกลับยกแขนขึ้น หายใจออกโน้มตัวด้านหน้า 45 องศา หายใจเข้ายกหลังขึ้น แล้วหายใจออกลดแขนคลายมือซ้ายออกไป ยืดขาซ้ายออกไปข้างหน้าค่ะ ยืดขาขวาตามออกไป ขยับเท้ากว้างกว่าสะโพกเล็กน้อย หรือเท้ากว้างประมาณเสื่อ เหยียดขาสองข้างให้ตึง ยกสองแขนขึ้นข้างบนหายใจเข้า หายใจออกพับตัวไปหาขาขวา มือสองข้างกดพื้นค่อมขาเอาไว้ ตามองปลายเท้า เขม่าท้องไม่กั้นลม ยกอกยกสองแขนกลับขึ้นข้างบนหายใจเข้า หายใจออกพับตัวไปหาขาซ้าย ยืดแขนออกไปข้างหน้าให้ตึงนะคะ ยกอกยกสองแขนขึ้นข้างบน แขม่วท้องโน้มตัวไปด้านหน้าตรงกลาง 45 องศา ปล่อยมือลงไปดันที่พื้นข้างหน้าหายใจเข้า หายใจออกไต่มือออกไปข้างหน้าไกลๆพับตัวลงไปเท่าที่เราทำได้ ไต่มือถอยกลับมา ดันอกกลับมานั่งหลังตรง แล้วเรายืดขาซ้ายของเราไปข้างหน้าให้ตรงกับหัวไหล่ซ้ายพอดี พับขาขวาเข้ามาฝ่าเท้าชิดต้นขาซ้ายค่ะ นั่งหลังตรง ยกสองแขนขึ้นชิดหูหายใจเข้า หายใจออกโน้มตัวไปด้านหน้า 45 องศาแขนแนวเดียวกับหู ไม่ไหวยืดแขนสองข้างไปด้านหน้าระดับไหล่ หายใจเข้ายกอกกลับตรงกลาง หายใจออกโน้มตัวไปข้างหน้า 45 องศา แขนไหล่หลังสะโพกตึง หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกแขม่วท้องโน้มตัวด้านหน้า 45 องศาค่ะ ตรงนี้ใครไหวปล่อยมือดันพื้นนะคะ ขึ้น ลดแขนสองข้างลงมา ชันเข่าซ้ายขึ้นมาด้านหน้า ดึงเท้าขวาไปชิดก้นซ้ายค่ะ มือขวาดันพื้นด้านข้างลำตัว เอามือซ้ายจับนิ้วหัวแม่เท้าซ้ายใช้ 3 นิ้วแรกนะคะ ใครตึงมากเอาผ้าหรือเชือกมาคล้องเท้าซ้ายแล้วเอามือซ้ายจับเชือก พร้อมแล้วนะคะ หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นด้านหน้าถีบขาตึงเท่าที่ไหว หายใจออกเปิดสะโพกออกไปทางด้านซ้ายได้แค่ไหนเอาแค่นั้นยืดอกไว้ บิดกลับด้านหน้า ชันเข่าซ้ายกลับลงมาที่พื้น หายใจเข้ายกขาซ้าย หายใจออกเปิดสะโพกไปทางด้านซ้าย บิดกลับด้านหน้า ชันเข่าลงพื้น ยกขาขึ้น ไม่กระชากกล้ามเนื้อ เปิดสะโพกออกไปด้านซ้าย บิดกลับด้านหน้า ชันเข่าลงพื้น อีก2ค่ะ หายใจเข้ายกขา หายใจออกเปิดสะโพก บิดกลับด้านหน้า พับขาชันเข่า ยกขาขึ้น เปิดสะโพกไปทางด้านซ้าย บิดกลับด้านหน้า รอบนี้ไม่ต้องชันเข่ายกขาค้างไว้ มือขวาดันพื้นเอาไว้หายใจเข้า หายใจออกแขม่วท้องยกขาขวายืดขึ้นไปเท่าที่ไหวค่ะ พับขากลับลงมาวางเข่า แขม่วท้องยกขาขวาขึ้นด้านหน้า ลง หายใจเข้า หายใจออกแขม่วท้อง ยกขาขึ้น ลง อีก2ครั้งค่ะ ขึ้น ลง ยกขาขวาขึ้น พับเข่ากลับลงมาวางที่พื้น แล้วชันเข่าซ้ายกลับลงมา ปล่อยมือซ้ายออกจากเท้าหรือเชือกค่ะ แล้วเอามือซ้ายของเราไปกดที่พื้นด้านหลังทางซ้าย หันปลายนิ้วมือออก ยกแขนขวาชิดหูหายใจเข้า หายใจออกบิดตัวมาทางซ้าย แขนขวากอดเข่ายืดอก หันหน้ามองผ่านหัวไหล่ซ้าย หันหน้ากลับ คลายแขนออกมา ท่าต่อไปค่ะ เราพับขาซ้ายไปด้านหลัง ดึงหลังเท้าขวาขึ้นมาขัดที่ขาหนีบข้างซ้าย อย่าลืม ใครสะโพกตึงนะคะ เอาบล็อกหรือหมอนรองใต้สะโพก ใครเข่าเจ็บ อย่าลืมเอาผ้าขนหนูสอดไปที่ใต้ข้อพับขาซ้าย ใครตึงมากอีก เข่าขวาลอย เอาบล็อกหรือหมอนรองไว้ที่ใต้หัวเข่าขวาที่มันลอยอยู่ค่ะ ได้แล้วอ้อมแขนขวาไปด้านหลังใช้หลังมือขัดเอว ใครตึงมากใช้เชือกหรือผ้าคล้องเท้าเอามือดึงเชือกนะคะ ใครหัวไหล่ยืดหยุ่นดี ขยับมือขวาเข้าไปจับที่ปลายเท้าค่ะ จัดระเบียบแขนได้แล้วยกแขนซ้ายชิดหูหายใจเข้า หายใจออกบิดตัวมาทางขวา เอามือซ้ายผลักเข่าขวา มองผ่านไหล่ขวาไปข้างหลัง เวลาบิดอย่าลืมเขม่าท้องด้วยนะ บิดกลับยกแขนซ้าย โน้มตัวไปด้านหน้า 45 องศาแขนซ้ายแนวเดียวกับหูค่ะ หายใจเข้ายกหลังกลับขึ้นมา หายใจออกบิดตัวไปทางขวามองผ่านไหล่ขวา บิดกลับยกแขนซ้ายยืดขึ้นข้างบน โน้มตัวไปด้านหน้า 45 องศา ยกหลังกลับขึ้นมา หายใจเข้า หายใจออก บิดตัวไปทางขวา มือซ้ายผลักเข่าขวามองผ่านหัวไหล่ บิดกลับยกแขนซ้ายขึ้นข้างบน โน้มตัวไปด้านหน้า 45 องศา เขม่าท้องด้วย ยกหลังกลับขึ้นมา ลดแขน คลายมือขวาออกมาค่ะ ขยับขายืดออกไปข้างหน้าเหยียดขาให้ตึงทั้งสองข้าง ขากว้างเท่ากับช่วงเสื่อมเหมือนเดิมค่ะ เหยียดขาตึง นั่งหลังตรงยกสองแขนชิดหู หายใจเข้า หายใจออกพับตัวไปหาขาซ้าย มือสองข้างกดพื้นค่อมขา ยืดแขนออกไปด้านหน้าให้ตึงใช้ปลายนิ้วมือดันพื้นไว้ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ หายใจเข้ายกอกยกสองแขนกลับขึ้นข้างบน หายใจออกพับตัวไปหาขาขวา มือสองข้างกดพื้นค่อมขา หายใจเข้ายกอกยกสองแขนขึ้น หายใจออกโน้มตัวด้านหน้า 45 องศา แล้วเราปล่อยมือวางพื้นด้านหน้ายืดแขนให้ตึงค่ะ หายใจเข้า หายใจออกไต่มือสองข้างออกไปไกลๆ พับตัวก้มเท่าที่ได้ เงยหน้ามองมือ ไต่มือ ถอยกลับมาค่ะ ดันอกกลับมานั่งหลังตรง แล้วพับขาสองข้างเข้ามาขัดสมาธิ จะซ้อนขาหรือไม่ซ้อนก็ได้ เอามือสองข้างวางที่เข่า นั่งหลังตรง หลับตานิ่งไว้ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหัวไหล่ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้า หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ตามที่เราทำได้นะคะ ค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ท่าไม่ยากเลย พอทำกันไหวไหมคะ ใครที่กล้ามเนื้อตึงมาก อย่าลืมใช้อุปกรณ์ช่วยตามที่นานาแนะนำนะคะ จะทำให้การฝึกง่ายขึ้น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ